สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มื้อนี้นะคะ แม่หมูจะพาท่านผู้ชมเนาะค่ะ เดินทางมาหายายน้อยเนาะค่ะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทาง ตัวเลขยายน้อยฝันแม่นเนาะค่ะ งวดวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ อ่าคุณผู้ชมงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ แม่น้อยก็ฝันแม่นเนาะค่ะ แม่น้อยให้ สามหกมาหกสามเนาะค่ะ แม่น้อยก็เน้นให้คักเนาะคุณผู้ชม เอามื้อนี้มาติดตามรับชมกันต่อเนาะค่ะว่าแม่น้อยจะฝันดีบ่เนาะค่ะ หรือว่าจังใดนะคะ
ค่ะ เอฟ ซี ทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยายน้อย
จ้าสวัสดีบ่าวเฒ่าสวัสดีแม่หมู
ครับมื้อนี้มารอบสองแล้วเด้
บ่
มารอบแรกยายน้อยบ่อยู่
บ่อยู่
อ่า
อันก็มาพอดีบ่าวเฒ่าขี่รถเลี้ยว ยายน้อยมาตาอันบ้านสว่านบ่
อ่า
มาแตาบ้านสว่าน
ถามร้านค้าเพิ่นอยู่
เออ
เพิ่นว่ายายน้อยไปไสว่านพัน
ไปสว่านแล้วก็โค้งไป
อืม
หาเสี่ยวเสี่ยวถ่าอยู่ร้านค้าเก่ายายน้อยแหม
อ๋อ
ที่เป็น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 สร้างซ่อมรถอู่ใหญ่น่ะไปพุ่น
อ่า
อะไร
สวนทางกันอยืนบ่
อันเจ้าเลี้ยวไปพุ่น เจ้าเลี้ยวไปหั่นข่อยมานี่
เอ้ย มาพอดี
พ่อใหญ่ว่านั่นเดียนเฒ่าบ่าวเฒ่าเพิ่นมาหาเจ้าซั่นก็เลยบ่อั่นบีบแตรดอกพ่อใหญ่บ่บีบแตรดอกเดี๋ยวเพิ่นก็กลับคืนมาว่าซั่น
เออ อ่า อ่า
ก็เลยพากันมานั่งกินข้าวเที่ยงกับยายยายร้านค้า
งวด อ่างวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม
เออก็เลยพากันกินข้าวแล้วก็เลยมานอนวังหนึ่งหั่น
สาม สามหกตรงๆนะครับเอ้ยสามหกมาหกสาม
อืม
ท่านผู้ชมมาตกกลับนะครับงวดก่อน
สามสี่
สามสี่กับมาสี่สามอ่าสองงวดท่านผู้ชมสองงวดแล้ว
เออ เออ จ้า
นะครับอ่าเบาเถามาหาเยอะหน่อยตรงงวดแล้วเมื่อนั้น
จ้า
อ่า
เอาไว้ซะเพิ่นเห็นแล้วล่ะ
เป็นยังไงฝันอีกบ่
ฝันอยู่
อืม
ฝันอยู่อันยายน้อยก็มั่นใจเลขเจ้าของบ่มั่นใจผู้อื่นดอกเขาสิว่าดับบ่ดับก็สร้างเขาเลขสาม
อืม อืม
แต่ว่ายายน้อยว่าดับบ่ดับก็สร้างเราซื้อโลดเพราะว่าเราซื้อแล้วเราก็เชื่อเชื่อภูมิของเรานะเอฟ
อืม
ซี แต่ยายน้อยก็เชื่อใจยายน้อยล่ะบ่ไปเชื่อผู้อื่นดอก
อืม จังไดคือว่าจังได
อ่า ว่าจั่งซี้เสี่ยงซื้อเลขตัวนี้มาแล้ว
ได้ลอตเตอรี่ตัวไหนมา
ไอ้ลอตเตอรี่เราเว้าถึงว่าว่ายายน้อยก็ซื้อซุมนี่ล่ะซุมข้อยเขียนให้ เอฟ ซี นั่นล่ะ
อืม
สามสองสองสามนั่นล่ะ
ครับ
เออ
อืม
ก็บ่มีเปลี่ยนแปลงดอก
ครับ
บัดนี้ข้อยอั่นข้อยมาฝันว่าจั่งซี้ข้อยเสี่ยงเลขซุมนี้แล้วแม่นบ่เอาเลขซุมนี้เสี่ยงข้อยก็ฝันดีตลอดเออเออ
ฝันวางไหนยายหน่อย นี่ว่ายายหน่อย ที่ยายหน่อยให้ตองวดท่านผู้ชม
เออเออนี่ล่ะ
เก้าศูนย์เก้าสามสามสอง
อืม บัดนี้
อ่า
ข้อยละมาฝันว่าน้องโอ
อ่า
น้องโอแก่ของใส่รถสิบล้อแหม เอฟ ซี
อืม
บัดยายน้อยน่ะเว้าให้ลูกว่าโอ๊ยโอเอ้ยว่าซั่น
อืม
ของหลายปานใดมึงก็เอาใส่รถแต่มึงเป็นฮ้ายเป็นหื้น
อืม
น้องโอคือจั่งไปงานกีฬาอิหยังนี่ล่ะแม่หมู
ค่ะ
อืม
บาดขนสิ่งขนของคือคือเขามากินของแล้ว
อืม
ของที่ที่เป็น มีค่ามีหยังจั่งซี้แหมน้องโอรสเขาเรากินแล้วเขาบ่เอาจั่งซี้แหม
อืม
อืม
บัดน้องโอแล้วข้อยเสียดายอีแม่มันขายได้เบิดซุอย่างอยู่ว่าซั้นลูกสาวแม่น้อยว่านะ
อืม
จ้ะ
เอฟ ซี ข้อยสิเอาผู้ใดบ่เอาก็ช่างเพราะว่ามันบ่มีเจ้าของแล้วคันคันเขาสิเอาเขาคือสิบ่เอาถิ้มน้องโอว่า มันเอาขนใส่รถสิบล้อแหม
ครับ
เอฟ ซี
อืม
เต็มอยู่ยายน้อยล่ะว่าโอโอซั้นอันนี้แม่ก็อยากได้อันนี้แม่ก็อยากได้เอาขึ้นรถมึงเออข้อยเอาให้เจ้าอยู่แล้วอันใดเจ้าอยากได้เจ้าขนมาเลยแม่ข้อยสิเอาเมียเรือนเราว่าซั้น
ครับ
อืม ค่ะ
ว่าเอาเมียเรือนเนาะแม่ว่าซั้นกลับไปเรือนเราก็ได้คือจั่งยายน้อยฝันว่า
อืม
เขาไปเรือนมึงคือเก่า
อืม
ไปเรือนมึงแล้วมึงปีนส่งตัวเก่านุ่งหั้นนะ
อืม
เอฟ ซี บัดลูกสาวยายน้อยก็ว่าเอาขึ้นใส่รถกลับคืนเมียเรือนเราก็ได้คือเก่ายายน้อยว่ามันบ่แม่นล่ะบ่เลขสามสองสองสามนี่แหมเอฟ
อืม อืม จังไหนคือว่าสามสองสองสาม
ซี บัดนี้บัดพอยายน้อยว่าจั่งซั้นบ่ บัดลูกสาหลานสาวเราน่ะไอ้ซอนมินมันก็บ่เป็นเด็กน้อยเดะ ในฝัน
อืม
จ้ะ
คันว่าหนึ่งซอนมินบ่เป็นเด็กน้อยซอนมินเป็นสาว
อืม
รถเอาขวดแหมอั่นบ่าวเฒ่าเอาคล้ายๆว่าคือจั่งเอาของที่ว่ายายน้อยอยากได้มันว่าเอ้าคันแม่จ๋าอยากได้หลายเอาห้อยคอให้ข้อยว่ามันแม่นคักอยู่เดะคันเขาเอาของห้อยคอให้นี่
อืม อืม อืม
อืม
บ่เคยฝันว่าได้เขาเอาของห้อยคอให้ปานนี้
อืม ที่แรก
ค่ะ
จักเที่ย
ที่มาหายายหน่อยตัวงวดไหนยายหน่อยฝันว่าจังไดก็ยายหน่อยฝันว่าเอได้กลับไปบ้านเก่า
เออ เออ ไปทุ่งนา
ไปท่งหน้า
ไปทุ่งนาเขาเอิ้นน่ะ เขาเอิ้นว่าจั่งซี้เนาะ
อืม
เอฟ ซี ยายน้อยสิเว้าให้ฟังผู้บ่ได้ทันได้ฟังก็มี
อ่า
เออ ยายน้อยไปทุ่งนาไปทุ่งนาแล้วเสียงเอิ้นนั่นว่าโอ๊ยอีนี่มึงก็ได้มึงละจ่มว่าซั้น
อืม
จ่มว่าแต่บ่มีเสื้อผ้านุ่งโส่งเสื้อนุ่งจักมึงจ่มอิหยัง
อืม
ยายน้อยว่าในความในความ ฝันนั่นบ่ได้จ่มแต่ว่าเขาเจ้าว่าให้ยายน้อยจ่ม
อืม
เออยายน้อยก็บ่เถียงเพิ่นดอกยายน้อยก็ย่างมาจากนายายน้อยทั้งทางพู้นล่ะบ่าวเฒ่าทั้งเรือนเก่ายาย
อืม
อืม
น้อยพู้นล่ะนาสิอยู่ทางพู้นแต่ว่าเรือนซุมหมู่นี่บ่เป็นจั่งซี้เดะ
อืม
เป็นเรือนเก่าเบิดบ่าวเฒ่า
อืม
โอ้ย บ่เป็นหยังบ่
บ่เป็นหยังค่ะ
บัดนี้ เราเป็นเรือนหลังเก่าแหมบ่าวเฒ่า
อืม
บ่าวเฒ่าบัดนี้เป็นเรือนหลังเก่านาก็นาทุ่งเก่าหม้องเรือนที่ยายน้อยแต่กี้มันเป็นทุ่งนาเดะแม่แหม่มเป็น
จ้ะ
อืม
หนองหนองน้
อืม
อืม
ำนั่นล่ะเป็นหนองน้ำบัดนี้หม้องหม้องสิเข้าประตูเรือนมดอยู่หั้นมันเป็นต้นกอไผ่แล้วมันเป็นกกบักเดือยใหญ่ผีหม้องนั้นสิดุ
อืม
อืม
สิดุอีหลีแต่สมัยแต่กี้หั้นน่ะ
จ้ะ
พอมาฮอดนั่นเขาเลยว่ามึงอย่าลืมเด้อ
อืม
ว่าจั่งซี้เอฟ
อืม
ซี มึงอย่าลืมเด้อมึงมีฮอดเรือนมึงอย่าลืมปีนส่งตัวเก่ามึงนุ่งมึงก็ได้คือเก่า
อืม
อืม
บัดยายน้อยความหมายของยายน้อยสิว่าเลขสิออกตัวเก่าของยายน้อยหั้นเพราะว่างวดเบิ่งยายน้อยซื้อสองสามเอ้ยสามสองกับสามหกหลายแม่นบ่
อืม อืม
ยายน้อยเลยสิมาปีนซุมนี้
อืม
ซั้นนี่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 
ก็เลย
อืม
สามหก
สามสองกับสามหกเป็นเก้าสามนี่
สามหกก็เลยเป็นเก้าสาม
อืม
อ่า
ปีนหัวมันลง
เก้าศูนย์นี่ว่าเอ
อืมว่าหยังคือบ่าวเฒ่านี่ข้อยก็
ว่าผู้เฒ่าวะหรือหยังเออ
เออยังก็สร้างเขาซื้อรถอันยายน้อยก็ลืมมันก็หลายมื้อแล้วเนาะแต่ฝันตรงแต่ว่าตัวนี้น่ะยายน้อยว่าอืม
อืม เอฟซี เอฟซีถามอยู่ดิเอายายหน่อยใส่กางเกงเอวเท่าใดปิ่น
ว่า
เออ
กางเกงอันมันมันจักกางเกงไผ
อืม
แต่ว่ากางเกงยายน้อยนั่นซื้อใส่ใส่ปกติยายน้อยใส่เบอร์ เบอร์ L แม่นบ่เบอร์ L แต่ว่ากางเกงมันสิมีเบอร์นั่นเบอร์นี้บ่แม่น
แมน
จ้ะแม่นค่ะ
แต่ว่าในฝันเราบ่รู้จัก
เออเอาแต่ว่ายายหน่อยใส่เอวเท่าใด เอฟซีก็ถามใส่กางเกงเอวเท่าใด
L L เท่าใดวะ
เออ
ก็บ่ได้เบิ่งจักเที่ยดิเอฟ
เอาบ่ได้ใส่ดีนะ
ซี บ่ได้เบิ่งแหม
เออ
ส่วนมากอั่นคนจ่อยๆจั่งซี้ยายน้อยวัดมัน มันสามสิบกว่ามันต้องเป็นยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
เออ
แต่ว่าอย่าไปเว้าเบิ่งปานนั้นเถาะ
อืม
เอฟ ซีมันอันนั้น
เออ แต่ว่าตัวนี้
เออแต่ว่าตัวนี้ล่ะตัวนี้มันเป็นพ.ศ.
อืม
เกิดของลูกสาวที่ว่าเสียชีวิตนั่นเพิ่นบอกว่าปีน
อืมพศ พศสามหก
ปีนมันก็นุ่งได้คือเก่าบัดบ่าวเฒ่าเลย
อ่า
อืม
ว่าหกมันสิบ่เป็นเก้าบ่ยายน้อยเลยพากันซื้อเก้าสามเลยลงเก้าสามให้เพิ่นบัดนี้
อ่า อืม
อืมค่ะ
แยกเลขเก้าสามเยอะมันดังนี่
อืม
จ้ะ
มันดังแฮงนี่อันนี้บ่ได้เอาเลขไผมาอันนี้เนาะได้บ่าวเฒ่าเนาะ
แมนยายหน่อยให้ตั้งแต่ตองวดมีเก้าศูนย์
อือต่อต่องวดเลย
เก้าสามแล้วก็เน้นสามสองยายหน่อยว่าสามสอง
อืม อืม อืมเน้นสามสองนี่แหละตัวรองนี่คือเก้าสองเก้าสามนี่แหละก็เป็นหกบางนึงมันออกหกสามมันก็ซื้อสามหกนำแน่ไปหยัง
อ่า อืม อืม อืม
มันก็มาดังแท้นี่
อ่า
แม่นบ่ล่ะ
ตัวเก้า
จ้ะ
อืม
สามหก อ่า
อืม
เอายายหน่อยว่าตัวเก้าสามหกนั่นท่านผู้ชม
อืม
อ่า อ่า เน้นบ่สามหกนี่
ก็สิเน้นหลายตัวเพิ่นสิบ่ว่าหลายตัวบ่
บ่มีบ่
เอาเอาจั่งซี้ซะ
บ่มีสามตัวแม่นบ่
เอาสี่หลักร้อยใส่เพิ่นซะนี่
สี่
สี่สามหกหลักร้อยยายน้อยมักสี่เด้เลขหลักร้อยงวดนี้ยาย
เอา สามตัวก็จะ
ค่ะ
น้อยคิดว่า
สามตัวก็จะเขียนให้สี่สาม
อืม
อือ
หก
อือ นี่เอาไปเลยแขนๆเลยเรา
อ่าเอานี่
เอาเลยนี่จั่งใดจั่งลงปากเว้าสิบ่อำบ่
<chuckles>
อืม
<chuckles>
ซื้อโลดเด้อ เอฟ ซี
สี่สามหกท่านผู้ชมเอายายหน่อยว่าเพราะว่า
อืม อืม
ให้กลับไป
อืม
บ้านเก่า
เออ
ในความฝันที่ยายหน่อยต้องงวดน่ะ
เออกลับคืนมาเรือนเก่าเจ้าไปปีนส่งตัวเก่าเจ้านุ่ง
เฮียนเก่า ปีนส่งตัวเก่าอืม
มันก็ได้คือเก่า
อ่า
มันก็ได้ตั่วเพิ่นว่าจั่งซี้
อืมมันก็จะบ่บ่มันแปด
มันก็ได้ตั่วเพิ่นว่า
บ่มันแปดสามหกแปดหกสามตัวเก่าวะ
จักแหล้วปีนไปปีนมาเนาะบ่าวเฒ่า
อ่าอืม เอา
บัดนี้พอมาซื้อพอมาซื้อลอตเตอรี่กับซื้อซุมนี่ล่ะล่ะบ่าวเฒ่านี่ซื้อแต่นี่ล่ะนี่ล่ะบ่ได้ซื้อตัวใดหลายซื้อตัวนี้ล่ะบัดนี้ก็มาฝันว่าน้องโอเอาขนของใส่รถสิบล้อมาให้
อ่า อ่า ขนของใส่เต็มรถ ใส่รถสิบล้อเลยบ่
อืม
อืมขนาดตก
อืม
น้องโอยังจับขึ้นเนาะ
อืม
มึงข้อยสิจับขึ้นให้เขาเจ้าเสียดายลูกว่าจั่งซี้แหม
อืม
เอฟ ซี
อืม
จักสิได้ลาภทางใดว่าซั่นเถาะไป
อ่า
บัดนี้ซ่อนมิ้นล่ะเป็นสาวบ่เป็นเด็กน้อยซ่อนมิ้นนั่น
อืม
แม่จ๋าหนูจะให้รางวัลแม่จ๋าว่าซั่นมันว่าคือเฮา
อืม
ได้รางวัลนำเขาคล้องพวงมาลัยให้แหม
เออ
จ้ะ
แม่มข้างหนึ่งหั้นมีสามพวง
อืม
มีสามดอกเทิงนี้เทิงนี้มีสองดอกคล้องคอให้ข้อยนั่นน่ะ
อ่า เอา
ข้อยว่าเอ้ามาคล้องคือกันกับมันกูซื้อดอกไม้อิหยังคือห้อยบ่เท่ากันว่าให้เขาเจ้าห้อยพวงมาลัยน่ะข้างนี้ดอกไม้คือมีสามดอกข้างหน้าข้างนี้คือมีสองดอกแม่ค้าเป็นบ้าบ่ข้อยว่าจั่งซี้ล่ะบ่าวเฒ่าข้อยฝันมื้อวันพระเดะนี่
อ่า อืม อืมฝันวันพระ
นั่นล่ะ อือฝันมื้อวันพระเลยฝันว่าน้องซอนมีนเอาพวงมาลัยมาคล้องคอให้
อืม
ค่ะ
ยายน้อยแม่ เอฟ ซี
อืม
อั่นพวงมาลัยข้างนี้เพิ่นห้อยสามดอกข้างนี้เพิ่นห้อยสองดอก
อืม
อัน
อืม
พวงเดียวมีดอกไม้นั่นข้างซ้ายนี่สามพวงข้างนี้เพิ่นสองพวง
นกห้องบอกว่ายังหน่อย
โอ๊ยมันละฮ้องสี่เสียมันได้อยู่บ่แต่ว่ามันก็แม่นอยู่เดะล่ะเนาะ
ต้องตัวใดแล้วครับงวดนี้
อันงวดงวดว่างมันออกอันหกแปดสาม
อืม
มันมันฮ้องหยังข้อยบอกเจ้ามันฮ้องเก้ามันว่ามันฮ้องเก้าเนาะ
ก็เออ
อือหั้นล่ะงวดนี้มันฮ้องสี่ข้อยเลยว่าสิไปไสก็ไปเด้อมาฮ้องตัวเดียวซื้อบ่เป็นดอกข้อยว่ามันบ่มี
สี่ ห้องซีเด้
เออมันบ่มีเลขวิ่งดอกข้อยว่าแต่ว่าข้อยเลยว่าเอาสี่ใส่เป็นหลักร้อยไปหยังข้อยเลยเอาเลข
เออ ซีใส่ อ๋อได้ซีใส่เป็นหลักร้อย
สี่เป็นหลักร้อยไปหยังข้อยว่า
เอายายน้อยยังเหมือนเดิมนะครับ
อืม บ่มีเปลี่ยนแปลงดอก
งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมาสามหกมาหกสามงวดก่อนสามสี่มาสี่สามมาตกกลับนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวเน้นยายน้อยให้เลยดินี่
เออ อืม
นี่ครับสามหกนี่ขีดเส้นใต้ตัวเน้นเลยเอางวดนี้หน่อยคู่หน่อยชุด
อืมเอาเดี๋ยว
ยายน้อยให้ตัวงวดมีเก้าศูนย์เก้าสามสามสองมากมันนี้ยายน้อยว่าเขียนตัวเก่าไว้น้ำแน่
อืมเขียนตัวเก่าล่ะ
อ่าฝันว่าได้ไปหน้าธงเก่า
อา
เออเพิ่นบอกให้กลับปีนส่งตัวเก่า
อา
อ่าผู้ใดมักแปดสามหกแปดหกสามตัวเก่าก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมเด้อ
ปิ้น เออปีนซื้อปีนเอา
ปีนเอาปีนก็เลยปีนให้เป็นเก้าสามเลยหน่อยเนาะ
เออ
อ่า
ปีนมานั่งมานั่งฟังมานั่งคิดเดะบ่าวเฒ่ายายน้อยมาคิดตลอดที่เจ้าเว้าว่าเป็นเก้านี่
อืม อืม
ข้อยว่าเลขว่าตัวเก่าให้ปีนเอาเลขแปดนี่หือมันสิมาเป็นแปดมันสิเป็นแปดไอ้สี่แปดหกบ่ เอฟ ซี
<laughs>
อ่าเว้าซื่อๆดอก
แต่ยายหน่อยอย่า
จ้ะ
บ่บ่
บอกเน้นเน้นตัวนี้คือเก่าเน้นสามสอง
เออๆมักเน้นสามสองยายน้อยมักบ่เปลี่ยนแปลงเลขผู้ใดสิดังมาจากไสก็ช่างยายน้องบ่เปลี่ยนแปลงเลยเลขสามสามสอง
มักสามสอง บ่เปลี่ยนแปลง อืม เอา เก้าศูนย์เก้าสามสามสอง
อือ อือ
นะครับสามตัวมันนี่ยายหน่อยให้สามตัวสี่สามหก
อือ
นะครับ
สี่สามหกนี่ล่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หญิงเดะ
อ่า อ่ายายหน่อยว่านกคองแล้วนกคองบอกซีตัวเดียว
เออ น้องนกมันบอกสี่ตัวเดียว
ยายหน่อยก็เลยเอาซีมาใส่หลักร้อย
เอาสี่เลยเป็นสี่หลักร้อยเลย
แต่ว่าผมว่าถ้าฝันฝันว่าตัวเก้านี่ก็แปดหกสามก็แปดสามหกตัวตัวกลับอ่า
อืม นั่นล่ะ
อ่าเอานะครับ
ซื้อแต่ซุมนี่ปิ้นไปปิ้นมาก็สิบ่ได้อยู่บ่
หาใกล้ๆหายายหน่อยย้ำให้อีกก่อนออกปีใหม่
แต่ว่า มื้อนั้นมื้อวันที่ อั่นนั่นบ่าวเฒ่าก็สิบ่เข้ามาเลาก็สิยาก
เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวจะหา
ปู่น่ะเพิ่นก็บอกแม่นอยู่เดะ เอฟ ซียายน้อยไปอั่นขึ้นไปเทิงวัดปู่ปู่ที่ว่าเพิ่นวัดพู้นเพิ่นเออเพิ่นก็บอกสิบสองนี่แหละงวดว่างหนึ่งหั้น
อืม หาวันที่หนึ่ง ปีใหม่ หาวันที่หนึ่งหามา เอาเอาวันนี้เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวมายายหน่อย
อืมค่ะ
อามาแหน่หาเจ้าได้โชคนำข้อย
เอาว่ากันคลิปหน้า อ่าขอบคุณยายหน่อยนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะแม่น้อย
จ้า เออสวัสดี
ครับสวัสดี
ค่ะ ให้
ค่ะ
ครับ
ได้โชคได้หมานนำกันเนาะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
จ้า
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่เอฟ ซี ทุกคนถูกหวยใส่เดี๋ยววันที่สองปีใหม่เรา
ค่ะแม่น้อย
ปีเก่าเราก็สู้กันมานั่ง